สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอป Buzzbreak นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวในส่วนของอาการอัปเดตใหม่นะครับก็มีการเพิ่มเงินเพิ่มขึ้นมานะในส่วนของการถอนนะครับอ่ะก็มาดูกันนะครับ ในส่วนของการถอนนี่ก็เพิ่มขึ้นมาก็คือการเติมเงินนะครับก็มีอยู่ห้าเครือข่ายนะมี เอ เอส ดี แท็ก มี My Cat แล้วก็ TOT True Move นะครับก็มีครบเลยนะ ในส่วนของหลักๆนะครับ อ่า เราก็สามารถเติมได้นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเติมได้เท่าไหร่นะ อ่ะเดี๋ยวผมลองกรอกดูดีกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองกรอกในส่วนของ เบอร์วัตถุคอแล้วกันนะ ว่ามันจะได้มันต้องเติมเท่าไหร่นะครับ กดไปปุ๊บอ่ะ เลือกจำนวนที่ต้องจ่าย อ๋อมันมันมันมีเบอร์แล้วก็ จะมีสิบ อ่ะสิบบาทห้าสิบบาทแล้วก็หนึ่งร้อยนะครับ ก็จะใช้สามแสน เฮ้ย สามแสนเก้าหมื่นคะแนนเหรอ อืม ตัวนี้เป็นเงินประมาณถ้าได้นับ เกือบแปดดอลลาร์นะครับ นี้สามหมื่นคะแนนเดี๋ยวลองไปเทียบกับ สามหมื่น อ่ะ ถ้าเราถอนเข้า True Wallet รู้สึกว่าจะ ได้คุ้มกว่าอยู่นะ เดี๋ยวผมลองคำนวณแบบ ถ้าเป็นสี่ดอลลาร์ อันนี้เกือบสี่ดอลลาร์นะครับถ้าสี่ดอลลาร์ดอลลาร์ละสามสิบบาท ก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับตัวนี้ อ่ะ ผม อืมผมดูว่าน่าจะเติมเข้า True Wallet น่าจะโอเคกว่านะแต่สำหรับใครที่เติมน้อยๆเนี่ยก็ เติมตัวนี้น่าจะคุ้มนะครับในส่วนของการเติมทีละสิบบาท ก็น่าจะคุ้มกว่านะครับ อ่ะโอเคในส่วนของวันนี้ผมก็คูณสองนะ ก็กดรับไปเรื่อยนะครับ ผมก็งงมันสลับไปบางทีก็เป็นเจ็ดวันแล้วก็มาหกวันเนี่ยสลับกันไปเรื่อยนะครับ อ่ะส่วนใหญ่ดูวิดีโอมันก็จะไวกว่านะครับนี่ อ่ะขอลดเสียงนิดนึงโอ้โห ดังเกิน เดี๋ยวมันก็ใช้เวลาสิบวิในการ รับคะแนนนะครับคูณสองก็ได้ทีละยี่สิบคะแนนนะก็กดรับไป นี่ ตัวนี้มันจะไวกว่านะครับ อ่านี่ผมดูไปแล้ว อ่ะตัวไหนที่เราดูไปแล้วมันก็จะไม่ขึ้นให้นะครับ นี่ถ้าเรายังไม่เคยดูมันจะขึ้นมาตัวใหม่ให้นะครับ อ่ะก็ดูไป อ่ะ ก็จะประมาณนี้ในการเล่นใครที่ยังไม่ได้โหลดมานะครับ ก็สามารถโหลดได้นะครับ มันก็ยังจ่ายเรื่อยนะ ผมเล่นมาสักพักใหญ่ๆแล้วแหละ ก็จะประมาณสองเอ้ยหนึ่งปีกว่าฮะ อ่ะเดี๋ยวไปดูวันที่เรา เล่นดีกว่าว่านานเท่าไหร่ ก็ตั้งแต่วันที่ ตั้งแต่เดือนพฤษภาปีสองพันสิบเก้านะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาหนึ่งปีกับสี่เดือนแล้วนะครับ อ่ะก็เล่นมาทั้งหมดสิบหกเดือนนะครับ เราก็ถอนไปทั้งหมดอยู่ที่นี่ครับมันก็จะจำนวนเงินบอกอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ นี่คะแนนเราก็ได้เรื่อยๆนะครับ นี่ผมก็มีหมดนะ ผมก็เข้าดูจะรับทุกชั่วโมงไปนะครับ หลักๆผมก็จะรับทุกชั่วโมงแล้วก็ ดูวิดีโอนะครับเป็นหลักๆ เพราะหลังมาคือขี้เกียจอ่านข่าวครับก็เข้าไปดูอยู่นะ แต่ว่า ผมจะเน้นวิดีโอแล้วก็กดด้านนอกแล้วก็รับทุกชั่วโมงไปดีกว่านะครับ มันจะ เอ่อมันไม่เสียเวลากว่าถ้าเรามาอ่านคลิปตัวนี้นะครับ มันก็ได้คะแนนอยู่นะ ได้ทีละ อ่าสามสิบนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิทีละหกสิบนะครับในส่วนของตัวนี้ ใช่หรือเปล่าไม่ได้อ่านนานนะตัวนี้ แต่ประเด็นคือมันต้องเลื่อนนะครับ นี่ถ้าเราหยุดมันก็จะหยุดนะอ่ะไปสักครึ่งหนึ่งเดี๋ยวมันก็หยุด นี่ไงหยุดเราต้องขยับอ่ะมาเลื่อนไป ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะรอรับคะแนนไปได้หกสิบคะแนนนะครับนี่ ถ้าวันปกติเราก็จะได้อยู่ที่สามสิบนะ แต่ประเด็นคือมันเลื่อนไปเลื่อนมามันต้องเลื่อนตลอดนะครับ แต่ถ้าเราทำได้นี่วันละห้าสิบ ข่าวก็ได้เยอะนะ เฉพาะวันที่ไม่ได้คูณสองก็ได้อยู่ที่ อ่า หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนนะครับ ถ้าวันคูณสองเนี่ยเราอ่านครบห้าสิบข่าวก็ได้ สามพัน คะแนนก็เป็นเงินหนึ่งบาทนะครับ ในส่วนของแอปนี้ผมว่ามันได้เงินง่ายสุดละ แต่ว่าเวลาถอนมันก็จะใช้เวลาหน่อยนะ ก็ได้ไป รับไป ก็จะประมาณนี้ในการอัปเดตนะ ก็มีการถอนเงินเพิ่มขึ้นมา แต่ว่าในส่วนของแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีในส่วนของ PayPal นะครับอ่ะตัด PayPal ไปก็โอเคนะ ก็เข้าธนาคารโดยตรงนะครับ แต่ว่ามันถอนก็คือมันยังไงอะ คือมันห้า ห้าดอลลาร์นะ ในส่วนของการถอน แล้วมันมีค่าธรรมเนียม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่งดอลลาร์นะครับ เป็นเงิน ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ เอ่อ หนึ่งดอลลาร์นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถือว่าเยอะนะครับ ผมว่าถอนเข้า True Wallet ดีกว่านะ สำหรับคนที่ยังมีแต้มไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวไปสะสมทีเดียวดีกว่านะครับ ก็คือเราถอนไปเรื่อยๆเข้า True Wallet ดีกว่านะ คือถ้าเราถอนเข้า True Wallet แล้วเรา เข้าธนาคารทีเดียวก็ได้นะ สะสมไปเรื่อย แต่ว่า มันเสียค่าธรรมเนียมในการโอนเข้าธนาคาร สิบห้า บาทนะครับ แต่ว่ามันก็ใช้เวลาหน่อยนะ ในส่วนของตัวนี้ อ่ะ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ สวัสดีครับ